สิ่งทั้งหลายทั้งปวง สำคัญที่ใจ ใจประเสริฐสุด สำเร็จมาจากใจ ถ้าใจดี ใจผ่องใส การทำการพูดก็พลอยดีไปด้วย เพราะความดีนั้น ความสุขก็ติดตามมาเหมือนเงาตามตน ความจริง ความสุขนั้น เราไม่ต้องแสวงหาก็ได้ หน้าที่ของเราเพียงแต่ลดความทุกข์ให้น้อยลง ความสุขก็จะเพิ่มพูนขึ้น เหมือนความร้อนลดลงมากเท่าใด ความเย็นก็มีมากขึ้นเท่านั้น พระพุทธศาสนากล่าวโดยปริยายหนึ่งก็คือ ศิลปะในการลดความทุกข์ ความทุกข์มีมูลเหตุมาจากความอยาก ความอยากทำใจให้เร่าร้อน เมื่อลดความอยากลงได้มากเท่าใด ใจก็เย็นมากขึ้นเท่านั้น ความสุขก็เอ่อตามขึ้นมา ความอยากและความไม่อยากอยู่ที่ใจ เมื่อใดใจอยาก เมื่อนั้นมีความดิ้นรน ยิ่งดิ้นรนมาก ยิ่งแปดเปื้อนมาก ตรงกันข้าม สงบมาก เยือกเย็นมาก ก็ผ่องใสมาก สุขมาก ควรรีบทำความดี รีบห้ามจิตจากบาป เมื่อทำความดีช้า ใจย่อมน้อมไปในบาป บาป ว่าโดยเหตุคือสภาพที่เศร้าหมอง เป็นเครื่องเศร้าหมองของกาย วาจา ใจ ที่เรียกกันทั่วไปว่า ความชั่วทางกายบ้าง ทางวาจาบ้าง ทางใจบ้าง มันไปแปดเปื้อนส่วนใด ย่อมทำส่วนนั้นให้เศร้าหมอง บาปจึงเป็นของโสโครกที่ไม่มีตัวตน แต่ก็รู้ได้ เห็นได้ ว่าโดยส่วนผล เป็นชื่อของความทุกข์ กล่าวให้เข้าใจง่าย ก็คือมีผลเป็นทุกข์ เป็นความร้อนใจ พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ถ้าเธอทั้งหลายกลัวความทุกข์ ถ้าความทุกข์ไม่เป็นที่รักของเธอทั้งหลายไซ ขอเธอทั้งหลาย อย่าได้ทำบาปทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ ที่ลับสำหรับผู้ทำบาปนั้นไม่มี เพราะไม่ว่าที่ใด แม้ว่างจากผู้อื่น ก็ไม่เคยว่างจากตน ตนย่อมรู้เห็นเป็นพยานอยู่เสมอว่า ชั่วหรือดี จริงหรือเท็จ ความกล้าในการทำบาปนั้น เป็นความกล้าที่ไม่ดี จึงไม่ควรกล้า คนไม่ทำบาปเพราะรังเกียจบาป ท่านเรียกว่า คนมีหิริ ไม่กล้าทำบาป เพราะกลัวผลอันทารุณของมัน ท่านเรียกว่า คนมีโอตตัปปะ หิริและโอตตัปปะ ทั้งสองอย่างนี้เป็นธรรมช่วยคุ้มครองโลก ช่วยทำโลกให้สะอาด คนไม่มีหิริโอตตัปปะ ย่อมหาโอกาสทำบาปได้เสมอ คนกล้าแท้จริง ต้องเป็นคนกล้าสละบาป คนเราเกิดมา มีอวัยวะทุกส่วน ทั้งภายในและภายนอกเหมือนกัน ทำไมบางคนจึงปรากฏแก่ผู้อื่น เสมือนมีกลิ่นเหม็น บางคนปรากฏแก่ผู้อื่น เสมือนมีกลิ่นหอมอยู่ในตน คำตอบก็คือ เพราะพวกแรกแปดเปื้อนไปด้วยบาป พวกหลังเอิบอาบอยู่ด้วยบุญหรือความดี พวกแรกถูกมองด้วยสายตาที่รังเกียจขยะแขยง พวกหลังถูกมองด้วยสายตานิยมชมชอบ มนุษย์เราต้องอยู่ในสังคม เกิดในสังคม อยู่ในสังคมและตายในสังคม การที่ถูกสังคมรังเกียจ เพราะเป็นคนบาปนั้น เป็นความทรมานใจอย่างหนึ่ง เป็นความอัปยศ มองหน้าใครไม่สนิท ไม่องอาจในที่ประชุม ตนเองซึ่งรักตนเป็นที่สุดแล้ว ยังรังเกียจและดูหมิ่นตนเองได้ ใหญ่เล่าจะไม่ได้รับการรังเกียจและดูหมิ่นจากผู้อื่น บาปจึงเป็นสิ่งควรกลัวและควรหลีกเลี่ยง ตรงกันข้ามกับบาปก็คือบุญหรือความดี บุญโดยส่วนเหตุหมายถึง ความผ่องแผ้ว ความบริสุทธิ์ ความดีงาม ธรรมชาติเครื่องชำระล้างกาย วาจา ใจ ให้ปราศจากมลทิน เหมือนน้ำที่ใสสะอาด เป็นน้ำแท้ๆ ไม่เจือปนด้วยฝุ่นหรือโคลนตม ย่อมมีอานุภาพในการล้างสิ่งที่แปดเปื้อน ด้วยสิ่งโสโครกให้สะอาด นอกจากนี้ยังมีคุณประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมายสุดจะพรรณนาให้หมดสิ้น ว่าโดยส่วนผล หมายถึงความสุข สมพระพุทธภาษิตที่ว่า ภิกษุทั้งหลาย เธออย่ากลัวบุญเลย คำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข บุคคลเมื่อทำบาปย่อมทำด้วยกาย วาจา ใจฉันใด เมื่อทำบุญก็ย่อมทำด้วยกาย วาจา ใจฉันนั้น กายที่ประกอบด้วยบุญเป็นกายดี วาจาที่ประกอบด้วยบุญ เป็นวาจาดี ใจที่ประกอบด้วยบุญ เป็นใจดี ที่สำคัญที่สุดคือใจ เพราะใจเป็นใหญ่ เป็นประธาน เมื่อใจดี กายวาจาย่อมดีตาม ดีเป็นคำที่หวานที่สุดคำหนึ่ง คำนี้ไปติดอยู่กับสิ่งใด ย่อมทำให้สิ่งนั้นมีค่าขึ้นทันที สลากดี ดีจึงเป็นที่ต้องการทั่วไป ตรงกันข้ามกับชั่ว เลว ซึ่งเป็นที่รังเกียจ และทำให้ของหรือคนลดค่าลง เป็นหน้าที่ประการหนึ่ง และประการสำคัญของมนุษย์ ที่จะต้องแสวงหาความดีใส่ตน หรือปรับปรุงตนให้ดี เป็นหน้าที่ซึ่งจะต้องทำจนตาย รามือและเลิกไม่ได้ ถ้าเลิกหรือหยุดก็เป็นการให้โอกาสแก่บาป การทำความดีก็ต้องรีบทำก่อน อย่าปล่อยใจให้ไปนวงเหนียวเรื่องผลมากนัก ผลย่อมเกิดขึ้นตามเหตุที่บุคคลทำ หาได้เกิดขึ้นตามความนึกคิดของเขาไม่ โดยปกติ เมื่อบุคคลดำริจะทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่ง มักจะมีความรู้สึกที่ตรงกันข้ามแทรกแซงเข้ามา ขัดขวาง โน้มนำให้ทำไปเสียอีกอย่างหนึ่ง ความคิดอย่างนี้ที่ท่านเรียกว่า มาร คือธรรมชาติหรือสภาพอันคอยล้างผลาญคุณความดีของตน เมื่อจะทำความดี จึงควรรีบทำ ไม่ให้โอกาสแก่มารนั้น เมื่อได้ทำความดีผ่านไปแล้ว ร่องรอยที่ทิ้งไว้ก็คือความชื่นใจ ความสุขใจ ทั้งความดีและความชั่วที่บุคคลทำย่อมมีร่องรอยอยู่ในจิตใจเสมอ สิ่งนั้นจะกลับเป็นผลมีอิทธิพลต่อชีวิตต่อไป